โรคติดต่อโควิด เราก็ต้องเลื่อนนะคะเพราะว่าสถานการณ์อย่างนั้น คือทุกอย่างยังไม่แน่นอนหมดการเลื่อนไว้คงจะ เกิดประโยชน์มากกว่าแล้วก็เป็นจริงดังนั้นนะคะ วันนี้ก็ดีใจค่ะที่เราได้มีโอกาส จัดประชุมแล้วก็มาพบปะหน้าตากันนะคะเรามีประจำทุกปีแบบนี้ก็บางท่านก็มาเป็นประจำบางท่านก็มาบางปี แต่อย่างไรก็ตาม ครั้งนี้อาจจะไม่สามารถรับ คือสมาชิกทุกท่านได้นะคะจะเห็นว่าเราให้ลงทะเบียนออนไลน์ แล้วก็ถ้าใครลงช้า ก็จะต้องคือออนไลน์ที่อาจารย์เพชรบอกค่ะมี Facebook Live นะคะให้ได้ ชม ทางวิชาการแล้วก็กิจกรรมที่ เราดำเนินการในวันนี้นะคะ ก็ จริงๆเราไม่เคยจัดวันเสาร์นะการประชุมใหญ่สามัญประจำปีเนี่ยเราจัดวันธรรมดาแต่ครั้งนี้เป็นโอกาสพิเศษที่ เรามีการ จัดแคมเปญ Together Fight Diabetes นะคะแล้วเราก็ทำมาตั้งแต่วันเบาหวานโลก เดือนพฤศจิกายน 2562 แล้วก็มีกิจกรรมต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้ค่ะที่จริงจะเป็นวันที่ 15 มีนาคมเหมือนกันนะคะแต่เลื่อนมาสิงหาคมก็ช่วงบ่ายอย่างที่อาจารย์เพชรเรียนแล้วว่า พระองค์ภานะคะพระเจ้าลูกเธออาจจะเสด็จมามอบรางวัลชนะที่หนึ่งนะคะไม่ใช่ทุกรางวัลเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นการมอบรางวัลที่นี่แล้วก็ผู้ได้รางวัลชนะเลิศก็จะต้อง ไปที่นู่นอีกครั้งหนึ่งเพื่อรับโล่เกียรติประกาศเกียรติคุณจากพระองค์ท่านนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาก็ อาจารย์ทิพาพรก็ได้แจ้งรายละเอียดของโปรแกรมวันนี้แล้วนะคะก็หวังว่า ทุกท่านคงได้พบปะสังสรรค์นะคะ ได้รับวิชาการไปพอสมควรแล้วก็ท่านสมาชิกช่วงที่เราประชุมสามัญประจำปีตอน 11 โมงนะคะ 11 นาฬิกาขอให้อยู่ในห้องนะคะอย่าเพิ่งไปเดินเที่ยว ห <laughs> มายความว่าอย่าเพิ่งออกไปเดินบูธนะคะเราจะได้ ประชุม ประจำปีของเราเป็นรายงานของสมาคมทุกปีนะคะก็ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณท่านกรรมการแล้วก็ผู้ที่ทำให้งานนี้สำเร็จได้ อย่างดีนะคะรวมทั้งบริษัทเวชภัณฑ์ที่สนับสนุนเราอยู่ตลอดเวลานะคะก็ขอเปิดการประชุมค่ะ
ขอบพระคุณครับ ลำดับถัดไปจะเป็นการมอบรางวัลสำหรับผู้ที่ให้ความร่วมมือแล้วก็มีการประกวด กิจกรรมต่างๆเพื่อส่งเสริมการดูแล ผู้ป่วยเบาหวานนะครับแล้วก็ทำให้ประชาชนปลอดจากโรคเบาหวานนะครับ ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านนายกสมาคมขึ้นบนเวทีเพื่อเป็นประธานมอบรางวัลครับ ลำดับแรกจะเป็นการมอบรางวัลการประกวดจัดกิจกรรมป้องกันเบาหวานและลดความเสี่ยงในชุมชน องค์กร ชมรม ในโรงเรียน เนื่องในวันเบาหวานโลกนะครับ รางวัลที่ 1 ระดับโรงพยาบาลเอกชน ได้แก่โรงพยาบาลเทพธารินทร์กรุงเทพมหานครครับเรียนเชิญครับ ลำดับถัดไปนะครับ รางวัลที่ 1 เป็นระดับโรงพยาบาลชุมชนนะครับ ได้แก่โรงพยาบาลศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีครับ เรียนเชิญครับ เสียง ต่อไปเป็นรางวัลที่ 3 นะครับ ระดับโรงพยาบาลศูนย์ ได้แก่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมาครับ เรียนเชิญครับ รางวัลที่ 3 ระดับชมรม ชมรมเพื่อนช่วยเพื่อนกลุ่มเพื่อนเบาหวาน โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติจังหวัดปทุมธานีครับ
รางวัลชมเชย ระดับโรงพยาบาลเอกชน สถาบันวิจัยโภชนาการ มหาวิทยาลัยมหิดล และศูนย์ตรวจสุขภาพโรงพยาบาลเพชรเกษม2เรียนเชิญค่ะ ระดับโรงพยาบาลศูนย์ ขอเรียนเชิญโรงพยาบาลตากสินกรุงเทพมหานครค่ะ ระดับโรงพยาบาลศูนย์อีกเช่นกันนะคะโรงพยาบาลพุทธโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะแต่ว่าโรงพยาบาลยังมาไม่ถึงนะคะ
ครับ
ระดับหน่วยงานเป็นศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติค่ะเรียนเชิญค่ะ
ลำดับถัดไปเป็นการประกวดกิจกรรมป้องกันและลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวานชนิดที่2ในครอบครัวครับ รางวัลนี้ไม่มีรางวัลที่1และ2นะครับมีรางวัลที่3เลย <laughs> สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลที่3ได้แก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองผักแว่นจังหวัดกาญจนบุรีครับเรียนเชิญครับ
การประกวดภาพวาดศิลปะหัวข้อ Living with Diabetes ชีวิตเบาหวานของฉันนะคะรางวัลชนะเลิศรุ่นที่1อายุ 5-9 ปีค่ะ เรียนเชิญเด็กหญิงวิกตอเรียมัทนาบรูคนะคะชื่อผลงาน Life After DKA ค่ะ รุ่นที่2อายุ 10-14 ปีเรียนเชิญเด็กหญิงกัญจรีสุภวิทยาอายุ 14 ปีชื่อผลงาน My Type 1 DM Journey ค่ะ
ดูเด็กๆแล้วน่ารักดีนะ
รุ่นที่3อายุ 15-18 ปีค่ะนางสาวภูฟ้าเจริญชันษาอายุ 17 ปีชื่อผลงานลอยดั่งฝันค่ะ
อันนี้ของผม ต่อไปเป็นรางวัลชมเชยนะครับรุ่นอายุ 5-9 ปีได้แก่เด็กหญิงภัสสรสรันชื่นชมครับ ตัวนิดเดียว <laughs> มองไม่เห็นเลย รางวัลชมเชยรุ่นอายุ 10-14 ปีนะครับ มีทั้งหมด 5 ท่านนะครับเด็กหญิงกวิศราขุนพิลึกครับเรียนเชิญครับ อภิ กวิศราครับ รางวัลชมเชยลำดับถัดไปนะครับเด็กหญิงณธิดาลีลามโนธรรมครับเรียนเชิญครับธนิดาลีลามโนธรรม ลำดับถัดไปนะครับเด็กหญิงปานปั้นเล้าสกุลครับ ลำดับถัดไปนะครับเด็กหญิงขวัญจิราคำชนะครับ ชุติการ
ยังไม่เห็นเซ็นชื่อค่ะอาจารย์ ต่อไปเป็นชุติการแต่ว่าหนูยังไม่เห็นเซ็นชื่อ
ลำดับสุดท้ายนะครับเด็กหญิงชุติการเพลงประโคนครับ ไม่ทราบน้องมาหรือเปล่านะครับ ยังไม่มานะครับเดี๋ยวเราจัดส่งให้ทางบ้านนะครับ
รางวัลชมเชยรุ่นที่ 3 นะคะ อายุ 15-18 ปีค่ะ นางสาวณัฐมนิสราเก่าเงินโชติค่ะ
น้องมานิสลาอยู่ไหมครับ
น้อง ค่ะน้องน่าจะยังมาไม่ทันเหมือนกันนะคะ
น้องน่าจะ ยังมาไม่ทัน
นางสาวพิมพิมลปรีชาธรรมรัตน์ค่ะ เรียนเชิญค่ะ
สำหรับรางวัลชุดสุดท้ายนะครับจะเป็นการมอบรางวัลการประกวดคลิป เพื่อเพิ่มการขยับและการออกกำลังกายระหว่างการพักการประชุมหรือการปฏิบัติงานโดยเครือข่ายคนไทยไร้พุงและสมาคมโรคเบาหวานแห่งประเทศไทยนะครับเรื่อง Active Meeting Challenge ภารกิจท้าคุณขยับนะครับ ประเภทองค์กรภาครัฐและเอกชน รางวัลชนะเลิศได้แก่โรงพยาบาลเทพธารินทร์ครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่บริษัท GC Marketing Solution จำกัดครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่โรงพยาบาลอุดรธานีครับ และรางวัลชมเชย ประเภทองค์กรภาครัฐและเอกชนได้แก่ ศูนย์บริการลูกค้า AIS จังหวัดเชียงใหม่ครับ AIA โอ้ AIA เชียงใหม่ <laughs> ประกาศใหม่นะครับ <laughs> ศูนย์บริการลูกค้า AIA จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ประเภทสถาบันการศึกษาที่จัดการเรียนการสอนด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา กลุ่มเทรนเนอร์และฟิตเนส รางวัลชนะเลิศได้แก่ คณะวิทยาศาสตร์การกีฬามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ก็อาจจะต้องหลังๆแต่กันนะ เป็น เก้าอี้นั่งได้ค่ะ เป็นเก้าอี้เสริมตรงนั้นแทนนะคะ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่บริษัท V Fitness จำกัดค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ คณะสหเวชศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ รางวัลชมเชย กลุ่มเทรนเนอร์ Facebook Fanpage จปการ์ตูนค่ะ
ครับนอกจากรางวัลต่างๆแล้วเนี่ยสมาคมโรคเบาหวานแห่งประเทศไทยยังได้รับการสนับสนุนจากบริษัทห้างร้านและก็บุคคลที่ช่วยเหลือ สมาคมจัดกิจกรรมเพื่อการศึกษาและการดูแลผู้ป่วยเบาหวานมาโดยตลอดนะครับในโอกาสนี้ผมขออนุญาตเรียนเชิญผู้ที่มีอุปการะคุณเข้ารับโล่รางวัล จากท่านนายกสมาคมด้วยนะครับลำดับแรกครับขอเรียนเชิญบริษัทซาโนฟีอเวนทิสประเทศไทยโดยคุณชมัยพรหนุนภักดีผู้อำนวยการบริหารสาธารณกิจสัมพันธ์และการเข้าถึงยาประจำประเทศไทยและคุณปัญชนิตโรจน์อมรสวัสดิ์สเนปผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรประจำประเทศมาเลเซียไทยสิงคโปร์เมียนมาและบรูไนครับเรียนเชิญครับ
ลำดับที่ 2 บริษัทเมิร์กจำกัด ขอเรียนเชิญคุณอภิญญา ภัทรสิทธิเวชผู้จัดการธุรกิจค่ะ
บริเกอร์มาสองคน
ค่ะ
บริเกอร์เขาขึ้นสองอันนะ
มอบทีเดียวเลย
มอบทีละคน
ลำดับที่ 3 บริษัทเบอริงเกอร์อินเกลไฮม์ประเทศไทยจำกัด ซึ่งจะได้รับ 2 รางวัลนะคะ และคนต้นแบบ for your sweetheart ค่ะ ขอเรียนเชิญเภสัชกร อภิศักดิ์คุณเวชตำแหน่งรักษาการกรรมการผู้จัดการบริษัทเบอริงเกอร์อินเกลไฮม์ไทยจำกัด
ที่บริษัทลิงเกอร์รับไปนั้นเป็นตัวแทนของคุณอโนมาคุกหรือคุณเมจิด้วยนะครับอันที่สองนั้นนะครับก็แจ้งให้ทราบครับ ลำดับถัดไปนะครับเป็นบริษัทดัชมิลคุณจิริสุดา ฉันจิตปรีชาผู้อำนวยการฝ่ายองค์กรสัมพันธ์บริษัทกลุ่มดัชมิลครับ ลำดับสุดท้ายนะครับบริษัท Focal Intelligence จำกัดโดยคุณณัฐวุฒิอมรวิวัฒน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารครับเรียนเชิญครับ เรียนขอบพระคุณมากครับสำหรับภาพถ่ายภาพวาดของเด็กๆนี่จะถูกจัดแสดงที่หอศิลป์แห่งกรุงเทพมหานครนะครับตั้งแต่วันที่ 11 ที่ผ่านมาจนถึงวันที่ 16 นะครับถ้าเสร็จจากงานนี้เราก็ไปชมผลงานของน้องๆที่ขึ้นรับรางวัลและที่ไม่ได้มาในวันนี้ได้นะครับ สุดท้ายนี้ผมขออนุญาตเรียนเชิญผู้รับรางวัลทั้งหมดเลยนะครับถ่ายรูปร่วมกันบนเวทีนะครับ ถ้าบางท่านอาจจะต้องอยู่ข้างล่างเวทีนะครับเรียนเชิญท่านนายกสมาคมแล้วก็ท่านอุปนายกสมาคมขึ้นร่วมถ่ายรูปแล้วก็กรรมการบริหารสมาคมโรคเบาหวานแห่งประเทศไทยครับเรียนเชิญครับ ขออนุญาตเป็นรูปหมู่น่ารักน่ารักแล้วกันนะครับ <laughs> ข้างล่างก็มีข้างบนก็มีนะครับช่วยกันยืนโอเค เอาเก้าอี้มาก็ได้ สงสัยต้องขอเก้าอี้สักหนึ่งแถวใหญ่ข้างบนแล้วนะครับจะได้ถ่ายภาพมาก มากมากหลายๆคนครับ คงเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับหลังโควิด -19 ที่มีคนมารวมตัวแต่ต้องห่างๆกันนิดนะครับ ระหว่างจัดก็ใส่หน้ากากกันไว้ก่อนแต่พอจะถ่ายแล้วเราค่อย1 2 3ออกเอาหน้ากากออกแล้วกันนะครับ เด็กๆเด็กๆยืนข้างหน้าก็ได้ครับ แล้วหนู ได้โล่ใช่ไหม แล้วเอาเกียรติบัตรอยู่ไหนอะ เกียรติบัตรของน้อง
เป็นมาด้านนี้ก็ได้
ฝากเอาไว้ที่
<laughs>
ตอนนี้ผม
เดี๋ยวรอเติม
ขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ปีหน้าเราคงจะได้ร่วมงานกันอีกนะครับ แล้วก็ทำสิ่งดีๆให้คนไข้เบาหวานขอบคุณมากนะครับลำดับถัดไปผมจะ คืนเวทีนี้ให้กับกลุ่มดำเนินการทางด้านวิชาการนะครับ ก็จะเป็นรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงอภิรดี นะครับ เรียนเชิญอาจารย์อภิรดี ดูแลเรื่อง session วิชาการถัดไปเลยนะครับ เป็นยังไงมาแบบฉุกละหุกเลย